สวัสดีครับ ผมพิธายินดีต้อนรับสู่ช่อง The Money วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ ถ้าพูดถึงมหาเศรษฐีที่เริ่มจากศูนย์ และเปลี่ยนโลกด้วยเทคโนโลยี เราคงนึกถึงชื่อหนึ่งอย่างแน่นอน บิล เกต บิล เกตส์ ผู้ก่อตั้ง Microsoft ชายที่เคยเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกหลายปีซ้อน แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากเขา วันนี้ผมฉันจะสรุปให้ฟังว่า อยากรวยแบบบิล เกตส์ทำอย่างไร จุดเริ่มต้นของบิล เกตส์เด็กเนิร์ดไม่ธรรมดา เกิดในครอบครัวชนชั้นกลางแต่ไม่ได้ร่ำรวย เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ตั้งแต่อายุ สิบสาม เป็นเด็กเนิร์ดที่หมกมุ่นกับการเขียนโค้ด เรียนที่ฮาร์วาร์ดแล้วลาออกกลางคัน เพื่อทำ Microsoft กับเพื่อนชื่อพอล อเลน บิล เกตส์ไม่ได้รวยเพราะโชค แต่รวยเพราะเห็นโอกาสลงมือทำไวคิดใหญ่ตั้งแต่ยังเด็ก บทเรียนที่หนึ่งรวยด้วย ความเชี่ยวชาญ ไม่ใช่แค่ความฝัน บิล เกตส์ไม่ได้แค่ฝันอยากเป็นเศรษฐี เขาฝึกเขียนโค้ดวันละหลายชั่วโมงจนเก่งจริง เขาบอกว่า If you reborn poor it is not your fault but if you die poor it is อยากรวยแบบบิล เกต ต้องเก่งในสิ่งที่โลกต้องการ แล้วเอาไปแก้ปัญหาให้คนจำนวนมาก บทเรียนที่สอง สร้างก่อนขาย Product First บิล เกตส์ไม่ได้วิ่งขายก่อนแล้วค่อยทำ เขาสร้างระบบปฏิบัติการที่มีคุณภาพแล้ว ให้ ไอ บี เอ็ม เอาไปใช้ ผลคือ Microsoft กลายเป็นผู้ควบคุม ระบบปฏิบัติการของโลก โดยที่ไม่ต้องผลิตคอมเองเลย อยากรวยยั่งยืนต้องมีสินค้าหลักที่แก้ปัญหาได้จริง คำถาม สิ่งที่คุณขายตอนนี้แก้ปัญหาอะไรให้คนอื่น บทเรียนที่สาม รวยจากลิขสิทธิ์ไม่ใช่แรงงาน คนรวยทำงานครั้งเดียวแล้วกินผลลัพธ์ซ้ำ Microsoft ขายซอฟต์แวร์เป็นลิขสิทธิ์ไม่ใช่ชิ้นต่อชิ้น เขาเขียน Windows ทีเดียวแล้วขายเป็นล้านชุด ถ้าคุณยังทำงานแลกเวลาตลอดไปคุณไม่รวยได้จริง เริ่มสร้างสินทรัพย์ดิจิทัล หรือลิขสิทธิ์ของตัวเองได้เช่น คอร์สออนไลน์ หนังสือ แอป เพลง แพลตฟอร์ม บทเรียนที่สี่ แข่งขันด้วย ความเร็ว และไหวพริบ Microsoft ไม่ใช่บริษัทแรกที่ทำ โอ เอส แต่บิล เกตส์รู้จักต่อรองขายไอเดียปรับแผนเร็ว เขาใช้โอกาสเล็กจาก ไอ บี เอ็ม แล้วขยายมันเป็นระบบโลก อยากรวยแบบบิล เกตส์ คุณต้องเร็วกว่า ฉลาดกว่า และไม่กลัวเปลี่ยน บทเรียนที่ห้า ยิ่งรวยยิ่งให้ ปัจจุบันบิล เกตส์บริจาคทรัพย์สินไปกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ ผ่านมูลนิธิบิล เมลินดา เกตส์ ฟาวเดชั่น สร้างวัคซีน ช่วยเด็กยากจน สนับสนุนการศึกษา เขาเชื่อว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการช่วยคนอื่นได้มากขึ้น ถ้าคุณอยากรวยแบบเขา ให้ฝึกสร้างประโยชน์ไม่ใช่แค่สร้างรายได้ ห้า ข้อคิดจากบิล เกตที่คุณทำตามได้เลย ฝึกให้เก่งในสิ่งที่โลกต้องการ คิดใหญ่และลงมือก่อน สร้างสินทรัพย์ไม่ใช่หนี้ ให้ไหวพริบมากกว่ากลัวความเสี่ยง เมื่อเริ่มรวยให้กลับคืนสังคม ปิดท้ายคุณเองก็เริ่มได้ Don't compare yourself with anyone in this world. If you do so, you are setting yourself Bill Gates. อย่าเทียบตัวเองกับเศรษฐี แต่ให้เรียนจากวิธีคิด ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ ถ้าคุณชอบตอนนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ช่องนี้กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราพัฒนาคอนเทนต์ดีๆให้กับเพื่อนๆ แล้วพบกันตอนหน้ากับเรื่องราวของเศรษฐี และนักลงทุนที่คุณอยากรู้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ